คุณท่านไม่มีวันทำอย่างที่นายต้องการแน่นอน
คุณใหญ่ลืมอะไรเปล่าครับ คุณน่ะ มันก็แค่ลูกเลี้ยง แต่ผมอะเป็นลูกแท้ๆของคุณแม่
คุณท่านเป็นคนมีคุณธรรม คุณท่านไม่เคยลำเอียง คุณท่าน ไม่มีวันสั่งให้พี่ยกไร่ที่ดินวายุกูลให้กับแกแน่นอน
คุณใหญ่จำอะไรไว้อย่างหนึ่งนะครับ อะไรที่ผมอยากได้ ไม่เคยไม่ได้